สวัสดีครับครูก้อง
สวัสดีค่ะในฝันค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาสอนการฝึกลุกขึ้นยืนจากพื้นนะครับครับ โดยท่าเริ่มต้นนะครับ เราจะให้เด็กนั่งอยู่บนส้นเท้านะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าน้องคนไหนนะครับ ที่ยังทรงตัวเองไม่ค่อยดีนะครับ ให้สามารถใช้ให้น้องเกาะโต๊ะก่อนได้นะครับจากนั้นจะขึ้นไปสู่ท่ายืนเข่านะครับ ต่อไปนะครับ เราจะถ่ายน้ำหนักของน้องนะครับทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้น้องยกขาข้างขวาขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะให้ทิศทางไปในทิศทางทะแยงขึ้นแบบนี้นะครับ ครับในกรณีที่ทรงตัวดีแล้วนะครับ เราสามารถให้น้องยืนเข่าได้เลยนะครับ โดยในการยืนเข่านะครับ ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่อยากทราบวิธีทำนะครับ สามารถไปติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะให้น้องยกขาข้างขวาขึ้นนะครับแล้วเราจะถ่ายน้ำหนักมาข้างซ้ายและกระตุ้นข้างขวายกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาจะยกนะครับ ให้น้ำหนักมาลงข้างขวาแล้วเราจะช่วยกระตุ้นน้องไปที่ทางทะแยงมุมแบบนี้นะครับ ในการฝึกนี้ครับผู้ปกครองสามารถทำบ่อยๆนะครับ ตามที่ต้องการเลยนะครับ โดยยิ่งทำบ่อยครับจะทำให้น้องเกิดการเรียนรู้ในการทำได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมครับ ติดต่อครูก้องทางนี้ได้เลยครับ